จังหวัดลำพูน เมืองแห่งลำไยที่อุดมสมบูรณ์และมีอัตลักษณ์เฉพาะตัว เราจะพาทุกท่านไปพบกับกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ที่นี่คัดสรรลำไยอย่างพิถีพิถันจากสวนอันอุดมสมบูรณ์ เกษตรกรของเรารู้จักทุกต้น รู้จักทุกผลลำไย เพราะพวกเขารู้ว่าทุกผลคือความใส่ใจ ลำไยสดใหม่ผ่านกระบวนการแปรรูปผลผลิตที่ทันสมัย สู่ผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยใจ จากใจของเกษตรกรถึงผู้บริโภค เครื่องดื่มน้ำลำไยผสมไฟเบอร์ รสน้ำผึ้งมะนาวตราลองแกนวัน ผ่านขั้นตอนกระบวนการแปรรูปที่ปลอดภัย และการผสมสูตรไฟเบอร์จากผู้เชี่ยวชาญ ตลอดจนการบรรจุสินค้าที่มีมาตรฐาน จากการผลิต คิดค้น และความตั้งใจของกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยตำบลป่าซาง ช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชน ผ่านผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรจากลำไยในจังหวัดลำพูน ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่น แต่ยังช่วยให้ชุมชนสามารถเติบโตและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เครื่องดื่มน้ำลำไยผสมไฟเบอร์ รสน้ำผึ้งมะนาวตราลองแกนวัน เต็มไปด้วยไฟเบอร์และสารสกัดจากธรรมชาติ ดื่มง่าย สบายท้อง และดีต่อสุขภาพ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เพียงฉีกซอง เทน้ำ แล้วชงดื่ม มีสรรพคุณช่วยเสริมระบบทางเดินอาหาร บำรุงลำไส้ ช่วยย่อยอาหารและการดูดซึม ควบคุมน้ำหนัก ดื่มง่าย กลิ่นหอมจากลำไย รสชาติเปรี้ยวหวานจากสารสกัดน้ำผึ้งมะนาว ผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์ลำไย ความภาคภูมิใจของคนลำพูน